โหวตทีเดียวเลยเนี่ย30 บาทเท่านั้น พิมพ์ดีตามด้วยรหัสของน้องเช่นกันค่ะ ส่งมาที่
ถูกต้องรักใครเชียร์ใครโหวตกันเยอะๆนะครับโหวตตัวเองด้วยก็ได้นะน้องๆนะโหวตตัวเองก็ได้นะเผื่อจะได้ไปเที่ยวเกาหลีญี่ปุ่นแบบฟรีๆนะ
4642789 โอ้โหวตตัวเองได้ด้วยโหวตเยอะๆเลย ใช่ แล้วขอบอกเลยว่ากิจกรรมของเรามีอีกเพียบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กิจกรรม รายการสนุกสนุกอัปเดตข่าวคราวเข้าไปเลยค่ะ
อีกเยอะแน่นอน
Facebook ของเรา
ใช่แล้ว
www.facebook.com/jkclub ค่ะ
ถูกต้องแล้วก็เตรียมตัวไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะมาเป็น JK แบบเรานะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปของเรานะครับจะมีกิจกรรมค้นหา JK Report นะครับเป็นการค้นหาพิธีกรหน้าใหม่ของช่อง
JK Report
JKN ด้วยใครสนใจเตรียมตัวได้
ใครจะมาแบบว่า ขอเน้นแบบของเราเน้นหานะ
เน้นหานะครับผมทุกทีมน่าจะมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะประกาศนะครับขอเชิญเลยดีกว่านะครับครูล็อตนะฮะคุณจิรันธนินปานประเสริฐโชคนะครับครู
ค่ะ
เป็นคุณสอนเต้นจาก Monkey Town Artist
Monkey Town Artist Academy
สวัสดีครับ
Academy
เชิญเลยค่ะคุณล็อต
สวัสดีครับ
เป็นไงคะคุณล็อตหลังจากที่
เป็นไง
แบบว่านั่งเครียดกินพาราไปกี่เม็ดคะครู
ครูเราไม่ตรงกลางหน่อย
หนึ่งกระปุก
ก็จริงๆก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วจะให้พูดมันก็จะนาน เพราะว่าจริงๆชอบทุกเพลงทุกทีมเลยฮะ
ทีม
ค่ะ
คือทุกคนมีความสุขในงานเต้นมากนะครับบางทีแต่ละทีมจะมีจุดเด่นแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
และคะแนนเราได้แบ่งแยกตามสเกลตามภาพต่างๆ
ค่ะ
คือพูดง่ายว่าทุกทีมเลยนะคะแนนเสื้อผ้า costume นี้ได้เกือบเต็มหมด
ค่ะ
จัดเต็มจริง
สมมติมีแค่10เราอยากจะให้20แต่มันให้ไม่ได้
เอ้
เพราะมีแค่ 10
ย นั่นน่ะสิ
ใช่ก็คืออันเนี้ยได้เกือบเต็มเลย แล้วก็เรื่องมันจะแตกต่างกันเรื่องของ skill การเต้น
ค่ะ
การเต้น cover มันจะมีจุดจำกัดก็คือเราต้อง cover ศิลปินนั้นๆศิลปินเต้นแค่ไหนเราต้องเต้นแค่นั้น
อือฮึ อย่าเต้นเกิน
อย่าเต้นเกินแล้วก็ แต่มันจะแตกต่างคือเรื่องสเกลการเต้น ความแข็งแรง basic การเต้นเนี่ยมีความแตกต่าง
ค่ะ
แล้วก็บางทีมมี performance ที่เยอะบางทีมห่วงการเต้นมากเกินไปห่วง step มากเกินไปขาด performance หรือบางทีมที่ชอบก็คืออาจจะเป็นเรื่องของแสดงออกมาเหมือนศิลปินเลย
ค่ะ
และยิ่งเราจะได้ไปเกาหลีด้วยทีมที่ชนะเนี่ยมีโอกาสมากๆที่เราจะได้เป็นศิลปินเกาหลี
อุ้ย
เพราะว่ามันเห็นความเป็นศิลปินเราออกมา
อย่างที่ครูบอกใช่ไหมว่าเกาหลีเขาคิดว่าเราเป็นแบบว่าติด1 ใน 3ของ cover เลย
1 ใน 3 เลยเผลอๆจะเป็น 2 ด้วย
ของโลกเลย
โอ
ใช่เขาให้ความสำคัญกับเรามากนะครับ
้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะเป็นศิลปินก็ต้องเรียนร้องเพลงหรือร้องเพลงด้วย
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของน้องๆนะครับ ก็ยินดีด้วยกับทีมที่เข้ารอบ